โดยใช้วิธีการรักษาความสดของปูม้าด้วยการใส่ถุงตะข่ายผูกเชือกห้อยกับราวสะพานเหล็กเล็กๆที่ยกเปิดปิดได้ เมื่อมีลูกค้ามาหาซื้อปู คนขาย ก็จะไปชักถุงตะข่ายขึ้นมาเพื่อนำมาเสนอขายให้กับนักท่องเที่ยวทุกวัน จนเป็นที่มาของชื่อสะพานยกปูชักหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เทศกาลชิมปูชัก at ชะอำประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งที่ เก้า นะครับ ซึ่งเทศบาลเมืองชะอำและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีนะครับ ได้ร่วมกันจัดขึ้นในวันนี้ เราจะเอา วัตถุดิบนะครับ ที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดนะครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาผสมกับพระเอกของงานก็คือปูเนี่ย
ดีเลย
อร่อยนะ เกินจะบรรยายครับ
เอ่อ ถ้าปูแกะออกมาเนี่ยครับความหวานจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกับการที่เนื้อปูที่อยู่ในตัว
เป็นปูที่อร่อยมาก อร่อยกรอบนะครับ
เราขอให้สามเลยค่ะสำหรับมิชลิน
See, I like Katayam, I like Pikampa.